สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน พบพ้อกันกับช่องสาวอีสาน Luxembourg ค่ะ มื้อนี้สาวอีสานจะพาพี่น้องไปเมืองทุ่งทางตะวันจ้ะพี่น้องจ้า อยู่ประเทศ Luxembourg ค่ะ กะห่างจากบ้านสาวอีสานบ่ไกลปานใดจ้ะประมาณ 20 กิโลจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวเราเข้าไปเมืองบรรยากาศดอกทางตะวันนำกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวตามกันไปเลยจ้า เมืองจ้าพี่น้องจ้าเมืองดอกทานตะวัน ดอกใหญ่ใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งงามเมืองจ้าพี่น้องเมืองเอาเด้อจ้า นี่คือดอกทานตะวันอยู่ประเทศ Luxembourg เด้อจ้าพี่น้องจ้า เมืองจ้า ใหญ่ขนาดเลยจ้าอ่อนซ้อนบ่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเมืองบรรยากาศนำกันไปเรื่อยๆเนาะจ้าพี่น้องจ้า กะ ดอกทานตะวันกะงามงามก็เลยอยากให้พี่น้องเมือง โดนๆแหน่จ้ะพี่น้องอย่าฟ้าวกดออกเด้อจ้า เมืองวิวงามๆนำกันซะก่อนเนาะจ้า เมืองนำกันไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ้า อันพี่น้องเข้ามาใหม่จั่งใดก็ฝากช่องสาวอีสานนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ซอยสาวอีสานกดอันติดตามให้สาวอีสานนำแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า จั่งใดเดี๋ยวสาวอีสานก็ จะทยอยตอบข้อความพี่น้องแล้วก็ เดี๋ยวสิเข้าไปหาพี่น้องสุผู้สุคนแหละจ้ะอันที่เข้ามาใหม่ จั่งใดก็ฝากช่องสาวอีสานนำแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า เมืองวิว ดอกทานตะวันนำกันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ อย่าฟ้าวเบื่อเด้อจ้ะเมืองนำกันไปเรื่อยๆจ้ะ นี่ล่ะจ้ะทุ่งทางตะวัน มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องเห็นนำกันคัก มันใหญ่อีหลีจ้ะพี่น้องจ๋าเมือง งามขนาดเลยจ้ะอ่อนซ้อนขนาดเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งจ้าพี่น้อง เบิ่งดอกนี่ ใหญ่ใหญ่ เบิ่ง สังเกตเบิ่งมือสาวอีสานเบิ่งเด้อ เบิ่ง ดอกเขานี่ใหญ่ปานถาดส้มตำโลด เบิ่ง ใหญ่อีหลีจ้ะพี่น้อง เบิ่ง ใหญ่กว่าหน้าสาวอีสานเบิ่ง อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วดอกนี่ แต่ว่าอัน มันใหญ่แล้วก็งามคักอีหลีจ้ะพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนคัก มาเบิ่งต้นนี้จ้าพี่น้องจ้า อันมันเกิดแซมมากับไอ้ต้นทานตะวันเพิ่น แม่นต้นที่เขาเจ้าเอาไปใส่ต้มไก่บ่จ้า เบิ่ง คือแหม เบิ่งจ้า แม่นบ่จ้าพี่น้องจ้า จ้า จั่งใดสาวอีสานก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมดอกทานตะวันนำกันจ้าพี่น้องจ้า จั่งใดสาวอีสานก็ฝากช่องสาวอีสาน Luxembourg นำแหน่เด้อจ้า ซอยสาวอีสานกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้สาวอีสานเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนำแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ฝากช่องสาวอีสาน Luxembourg ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า